นะคะน้ำท่าเรื่องของฝนที่ลงมาอย่างหนักในช่วงนี้นะคะ
ครับ
ก็มีผลไม้ออกมาให้เรากินกันเยอะแยะ โดยเฉพาะทุเรียนนะคะ หลงลับแลหลินลับแลนั้น ยังมีให้ทานอยู่แต่ที่อุตรดิตถ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปพวกชะนีหมอนทองอะไรก็จะไปแถวไหนฮะภาคตะวันออกใช่ค่ะแต่วันนี้จะพาไปกินทุเรียนที่ศรีสะเกษอ่ะไม่น่าเชื่อเนาะศรีสะเกษนั้นเราทราบดีอยู่แล้วนะคะ
ภาคตะวันออก ครับ อืม โอ้ครับ
ว่าตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาเชื่อว่าเคยมีภูเขาไฟค่ะ เพราะนั้นเขาบอกว่าดินภูเขาไฟที่เนี่ยทำให้ทุเรียนนั้นงอกงามแล้วก็รสชาตินั้นอร่อยมาก
ครับ
ที่สำคัญนะคะก็คือว่าเขาจะเปิดขายทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ น่าสนใจจะมียาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมทีเดียวค่ะ
ครับ
ติดตามจากรายงานค่ะ
สวนแป๊ะ-วันดีคือหนึ่งในสวนทุเรียนคุณภาพของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษณัฐนิตรูปใหม่หรือวันดี เจ้าของสวนเล่าว่าพ่อเป็นผู้นำพันธุ์ทุเรียนจากภาคตะวันออกมาปลูกเมื่อกว่า 25 ปีก่อน ปัจจุบันปลูกทุเรียนหมอนทองเกือบ 10 ไร่ ให้ผลผลิตแล้ว 5 ไร่ การดูแลที่ดี ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ตัดแต่งกิ่ง ประกอบกับบริเวณนี้เป็นดินภูเขาไฟ มีแร่ธาตุครบถ้วนทำให้ทุเรียนมีรสชาติอร่อย
ทุเรียนเราก็เอกลักษณ์อยู่ที่เนื้อจะแห้งนุ่มลิ้นค่ะ แล้วก็เวลาจับจะไม่ติดมือค่ะ ค่ะ แล้วก็ดินที่เราปลูกเนี่ยจะเป็นดินภูเขาไฟเก่าค่ะ ค่ะ มันจะทำ รสชาติมันจะ นุ่มลิ้นอร่อย
รสชาติที่เราว่าอร่อยแล้วแตกต่างจากทุเรียนทั่วไปนี่รสชาติเขาเป็นยังไงคะกลิ่นเขาเป็น
หวานมันนะครับกลิ่นไม่แรงมาก ครับผมจากเท่าที่ซื้อกินแบบปกตินี่มันคนละเรื่องกันเลยอะครับ
ช่วงเก็บทุเรียนขายคือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม แต่ละปีวันดีเก็บทุเรียนขายได้ 2-4 ตัน ปีนี้ทุเรียนราคาดี ราคาหน้าสวนกิโลกรัมละ 120 บาท ผลผลิตจากสวนยังส่งขายสหกรณ์ที่จังหวัดช่วยทำการตลาด ค่ะทุเรียนของเกษตรกรนะคะ ที่ผ่านการคัดคุณภาพเป็นเกรดระดับพรีเมียมนะคะ ก็จะถูกนำมายังสหกรณ์การเกษตรกันทรลักษ์ค่ะ เพื่อบรรจุลงกล่องนะคะ ส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์นับเป็นการขายทุเรียนทางไปรษณีย์เป็นเจ้าแรกของประเทศค่ะ ปัจจุบันมีเกษตรกร 41 รายของจังหวัดศรีสะเกษส่งทุเรียนคุณภาพสูง หรือระดับพรีเมียมมายังสหกรณ์ทุกสวนผ่านมาตรฐาน GAP มีการจัดทำ QR Code ประจำสวน วิธีดูว่าทุเรียนนะคะได้เกรดคุณภาพเกรดพรีเมียมนี่เขาดูยังไงคะ
อ๋อก่อนแรกเลยนะครับ ต้องดูลักษณะภูนะครับ
ค่ะ
ของทุเรียนก็ทุเรียนคุณภาพของเราจะอยู่ประมาณ4ภูนะครับอย่างเช่นลักษณะลูกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
นะครับ1 2 3 4 แล้วก็ แถมมาอีก1 เม็ดอันนี้คือลักษณะที่ได้แล้ว
ถ้าตัดมาแล้วต้องบ่ม1 คืนนะคะบ่มแล้วก็จะมีการแพ็คในวันต่อมาแพ็คไว้แล้วก็รอส่งในวันรุ่งขึ้นในการสั่งซื้อก็คือทางจังหวัดนะคะมีกรมวิชาการเกษตรเนี่ย ก็ได้มีการทำเว็บไซต์ขึ้นมานะคะก็คือ www. ทุเรียนศรีสะเกษ นั่นคือช่องทางหนึ่งแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ID Line นะคะก็คือ ID Line ทุเรียนศรีสะเกษเหมือนกัน
ราคารวมค่าจัดส่ง EMS 1 ลูกน้ำหนัก 3 กิโลกรัม 666 บาท 2 ลูกน้ำหนักรวม 6 กิโลกรัม 1,295 บาท ทุเรียนที่จัดส่งจะยังไม่สุกดี เพื่อเผื่อเวลาขนส่งที่ใช้เวลา 1-3 วัน เมื่อถึงมือผู้บริโภคก็จะสุกพร้อมรับประทาน ธิติยานจันทนภูผาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน